วันนี้ตี๋น้อยจะพาพี่ๆมาชมแว่นจาก RAPALA นะครับก็เป็นแว่น โทนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาที่วางอยู่ตรงหน้านี่นะครับเรียกได้ว่าลองใส่ดูแล้วนะครับตัดแสงได้เป็นอย่างดีแล้วก็ soft สายตามากๆนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับตัวใหม่ที่เพิ่งเอามานะครับก็จะเป็น6รุ่นนะครับพี่ๆอันนี้โทนสีน้ำเงินนะครับ packaging ใหม่นะครับจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องแบบนี้ นะครับมีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ สีขาวนี่นะครับ สีเทานะครับนี่สีเทา แล้วก็จะเป็นสีเงินนะครับอันนี้จะเป็นสีเงิน นี่นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับในแต่ละรุ่นแล้วก็จะเป็น โทนสีแดงนี่นะครับนี่เอามาให้พี่ๆได้ใส่นะครับเอาไว้ถนอมสายตารวมทั้งนะครับเอาไว้นะครับการเบ็ดนะครับกระเด็นกระดอนเข้าตานะครับป้องกัน safe ได้เป็นอย่างดีนะครับแว่น RAPALA นะครับตอนนี้เปิดในราคา 1,450 บาทนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับราคาอาจจะปรับขึ้นมานิดนึงนะครับ ตี๋น้อยลองแกะให้พี่ๆนะครับในแต่ละรุ่นได้รับชมกันเลยแล้วกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นโทน น้ำตาลนะครับพี่ๆนี่ จะเป็นโทนน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขา ลักษณะขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เบามากนะครับจะมี เป็นยางนะครับ เป็นยางหรือพลาสติกอ่อนๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สีเป็นสีเขียวอ่อนนะครับพี่ๆเบามากนี่นะครับ ก็คล้ายๆทรง นะครับเลแบนนะครับพี่ๆนี่ อันนี้มองก็จะเป็นโทนน้ำตาลอ่อนๆนะครับในทรงนี้นะครับพี่ๆดูไว้นะครับนี่นะครับ ให้กล้องได้ดูนะครับนี่ อันนี้ตัวที่1นะครับตัวที่2รุ่นที่2อันนี้เป็นน่าจะเป็นสีสันนะครับยอดนิยมมากๆนะครับ ในรหัสตัวนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกรุ่นที่ขายดีนะครับอีกโทนสีสันหนึ่งที่ขายดี ในรหัส 293C นะครับ 293C นะครับนี่ ขานะครับจะเป็น ลาย Kevlar นะครับสีแดงแล้วก็จะมี สกรีนหรือว่าโลโก้นะครับ RAPALA นะครับ ขาเนี่ยคล้ายๆตัวเดิมนะครับพี่ๆคล้ายๆตัวเดิมก่อนหน้านี้293เหมือนกันในรหัสเดียวกันแต่ตัวเลนนะครับจะเป็นโทนสีแดงๆนะครับพี่ๆจะเป็นโทนสีแดงๆนี่นะครับ อันนี้จะโค้งเข้าหน้าหน่อยนะครับจะโค้งจะมีความหนาหน่อยนะครับนี่ลักษณะการใส่จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโทนแดงๆมองออกไปนะครับตัดแสงแล้วเนี่ยจะดู soft ลงหน่อยนะครับสำหรับในรุ่นนี้ 293 C นะครับตัวนี้นี่ครับโทนแดงๆอันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นที่3นะครับอันนี้จะเป็น เลนจะเป็นโทนสีเงินนะครับ นี่นะครับ ขาเนี่ยจะเป็นสีแดง นะครับขาจะเป็นสีแดง ด้านในนะครับ แล้วเฟรมด้านนอกก็นะจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีโลโก้ Rapala ตัวเลนนะครับหน้าเลนเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเงินสีบรอนซ์นะครับ ลองใส่ดูนะครับ ใส่แล้ว soft ตาดูมากนะครับถ้าเราออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ขี่รถตกปลาตีกอล์ฟปั่นจักรยาน นะครับ outdoor ต่างๆนะครับก็ soft ตานะครับถนอมสายตาด้วยนะครับตัดแสง นี่นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้อีกตัวหนึ่ง ลองแกะให้ดูนะครับ ก็จะมีถุงใส่มาให้ด้วยนะครับนี่ อันนี้ จะเป็น กรอบแบบนี้นะครับโทนแดงๆด้านหน้าจะดูเป็น เหลือบๆหน่อยนะครับ เหลืองๆนะครับ เหลือบๆนะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ขาจะดูความหนาจะมีความหนาหน่อย นี่นะครับ กรอบนะครับก็จะหนาหน่อย ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นตัวนี้ นี่นะครับ ลองใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับในการ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็เข้ากับหน้านะครับเข้ากับใบหน้านะครับเพราะว่าเป็นทรงนะครับตัวแว่นเนี่ยเป็นทรงค่อนข้างจะเป็นทรงยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ อันนี้สีขาวสีขาวเนี่ยได้มาอันเดียวนะครับ น่าจะถูกใจนะครับสำหรับ คุณผู้หญิง นะครับเพราะว่าน้องที่ร้านลองใส่ดูแล้วนะครับน่าจะ ชอบนี่นะครับ แล้วด้านในก็จะเป็นตัวยางแบบนี้นะครับ เฟรมสีขาว ข้างหน้าเนี่ยจะดูเป็นโทน แดงๆนะครับ เหลืองๆเหลือบๆเหลืองๆนี่นะครับลองดูแดงๆนะครับ ลองใส่ให้ดูนะครับ นี่ อันนี้สีขาวก็ดูแบบสวยๆนะครับผู้หญิงน่าจะชอบแฟชั่นหน่อยนะครับอันนี้แฟชั่นหน่อย นะครับ สวยมาก นี่นะครับ โทนสีขาว โอเคก็ประมาณนี้นะครับที่ตี๋น้อยนะครับ ลองใส่ให้ดูกับแว่น RAPALA ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ พี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจนะครับอยากได้แว่นนะครับ แฟชั่นก็ได้ใส่ถนอมสายตาก็ดีนะครับออกไปทำกิจกรรมนะครับกันลมนะครับตัดแสงมองปลานะครับเวลาที่เราตกปลากระพงตกปลากระสูบตกปลาชะโดนะครับทำกิจกรรมกลางแจ้งแม้กระทั่งปั่นจักรยานนะครับก็นะครับซื้อหาไปใช้กันได้นะครับไปใส่นะครับถนอมสายตาเราด้วยเป็นแว่นตัดแสงนะครับเป็นเลนส์โพลาไรซ์อย่างดีจาก RAPALA นะครับวันนี้สินค้าเข้ามานะครับทั้งหมด7รุ่นนะครับก็ให้พี่ๆนะครับได้ซื้อหาไปใช้กันในราคา 1,450 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาสั่งซื้อนะครับได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้วันนี้เอามารีวิวลองใส่ให้ดูนะครับกับแว่น RAPALA ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ